สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเปลี่ยนอารมณ์ เติมพลังบวกแบบฟุ้งๆกันที่ ไร่ฟ้าใสจังหวัดลพบุรี สวรรค์ของคนรักดอกไม้ ถ่ายรูป และคนที่อยากหลบความวุ่นวายมาซบธรรมชาติสักหน่อย บอกเลยว่าที่นี่คือ ใช่ ก่อนจะเข้าไปนะ ต้องบอกก่อนว่าทางเข้าคือคึกคักมาก มีของกินเพียบ ตั้งแต่ลูกชิ้นน้ำผลไม้ ยันขนมบ้านๆที่เห็นแล้วคือเดินยังไงไม่ให้ซื้อเนี่ย ค่าเข้าแค่ ยี่สิบ บาท แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความสุขเกินราคาแน่นอน เดี๋ยวเข้าไปแล้วจะรู้ว่าผมไม่ได้โม้
One.
เข้ามาปุ๊บ โอ้โห คอสมอสยืนรอรับเป็นล้านดอก สีชมพูอ่อนๆ สีม่วงลงตัว สีขาว clean clean และก็สีเหลืองน่ารักน่ารัก คือพอหลายสีรวมกันแล้วอ่ะ มันเป็นเหมือนพรมธรรมชาติที่ปูไว้ ให้เราเดินเข้าไปแชะรูปจริงๆ อีกทั้งโบกสะบัดตามแรงลมทำให้ดูเหมือนดอกไม้กำลังเต้นระบำให้เราได้ชม ดูแล้วเพลินตามมากๆ ยืนตรงไหนก็เป็นมุมสวย ทั้งมุมเซลฟี่ใกล้ๆดอกไม้ หรือจะถ่ายแบบเดินช้าๆ ให้กลีบดอกไหวตามลม มันได้ feel นางเอกซีรีส์เกาหลีไปเลยอ่ะ ถ้าใครถือกล้องถ่ายรูปมา บอกเลยว่ามุมมีให้เล่นไม่มีหมด ผมว่าเดินอยู่ในทุ่งคอสมอสแบบนี้ ใครมาด้วยคิวหวานกันทุกราย แต่ผมมาคนเดียวก็หวานกับดอกไม้แทนละกันนะครับ แล้วด้านนี้ไฮไลท์ของไร่ ทุ่งทานตะวันกว้างแบบมองไปไหนก็เป็นสีเหลืองสดเต็มตา ทานตะวันแต่ละต้นสูงพอกับผม เหมือนยืนเรียงแถวต้อนรับเลยอ่ะ แต่ที่น่ารักกว่าคือมันหันหน้าไปทางเดียวกันหมด feel แบบ เฮ้ย เราพร้อมถ่ายรูปกับคุณนะ ถ่ายแบบยืนตรงกลางทุ่งก็สวย เดินเข้าด้านข้างก็สวย หรือจะหามุมที่มีแสงแดดลอดมาตรงกลีบ บอกเลยว่ารูปออกมานี่คือดีมาก แล้วที่นี่ไม่ได้มีแค่ทุ่งนะ เขาจัดจุดถ่ายรูปเพิ่มมาให้ด้วยหลายอย่าง ที่ผมชอบสุดคือบันไดให้เราปีนขึ้นไปถ่ายมุมสูง ขึ้นไปแล้วมองลงมา คือเห็นทั้งทุ่งเป็นลายสวยแบบโปสการ์ดธรรมชาติเลย ถ้าถ่ายเป็นวิดีโอช้าๆนะ โอ้โห ภาพมันลอยออกมาเหมือนโฆษณาเลย แล้วก็ยังมีโซนรูปหัวใจไม้ ให้อารมณ์แบบหวานๆ ถ่ายคู่คือปัง ถ่ายเดี่ยวคือคลับคล้ายคลับคลาว่าอยากมีคู่เลยเนี่ย สำหรับสายลุยที่นี่ก็มีรถ เอ ที วี ให้ขับนะครับ คันเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ยี่สิบ นาที คันใหญ่ สองร้อย บาทต่อ ยี่สิบ นาที ขับสนุกมาก ทางคือไม่ยาก ทำตัวเป็นนักผจญภัยนิดๆ ใครมากับเพื่อนคือได้เสียงหัวเราะแน่นอน เดินถ่ายรูปมาจนฟิล์มในหัวจะเต็มแล้ว ก็ได้เวลากลับออกมาจิบอะไรเย็นๆสักที แล้วคือน้ำผึ้งมะนาวที่นี่ สดชื่นสุด หวานกำลังดี เปรี้ยวโดนใจ ดื่มปุ๊บรู้สึกเหมือนแบตกลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูดอกไม้แต่กลับมาพร้อมความสดใสเต็มกระเป๋าว่า บอกเลย คุ้มมาก ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยววันเดียวใกล้กรุงเทพ เดินสบาย ถ่ายรูปสนุก บรรยากาศดีแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม ไร่ฟ้าใสคือคำตอบครับ ใครที่ชอบคลิปเที่ยวแบบชิวๆสนุกๆแบบนี้ กดติดตามผมไว้ได้เลยนะ คลิปต่อไปผมจะพาไปเจออะไรสดใสแบบนี้อีกแน่นอน โอ้ย หลังจากเดินในไร่ทานตะวัน ผมต้องการที่พักใจ ที่พักขา และที่พักท้อง และคาเฟ่นี้คือคำตอบ เรากำลังจะไปคาเฟ่เกือบลับของลพบุรี โคซี่คาเฟ่แคมป์ จริงๆนะทุกคน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลพบุรีก็มีคาเฟ่ริมน้ำแบบนี้ คือแบบน้ำใสๆไหลผ่านเท้า feel เหมือนมานั่งร้านกาแฟในป่าเขาเชียงใหม่อะไรแบบนั้น แต่ไม่ต้องขึ้นเขา ไม่ต้องหอบเครื่องออกซิเจน คือบอกตรงๆ ตอนแรกคิดว่าตัวเองเข้าฉากละครโรแมนติก แต่พอมองรอบๆ เอ้า โสดเหมือนเดิมทับ โถชีวิต โซนนี้น่ารักมาก เด็กๆมาระบายสีกัน คือน้องๆตั้งใจมาก จดจ่อสุดๆ แบบจริงจัง เหมือนกำลังทำโปรเจกต์ศิลปะส่งอาจารย์ ถึงเวลาจัดอาหารแล้วทุกคน เมนูคือเยอะมาก จนผมเปิดเมนูแล้วงงว่าผมมาคาเฟ่หรือมา hotel ห้าดาวเนี่ย อย่างแรกจัดมาเอสเปรสโซ่เย็น หวานน้อย ต่อด้วยชีสเค้กหน้าไหม้มัทฉะกับเค้กส้ม ชีสเค้กหน้าไหม้มัทฉะนี่คือดีมาก นุ่มละมุน ส่วนเค้กส้มคือสดชื่นแบบ โอ้โห ความเปรี้ยวมาแบบเรียกสติผมกลับมาหมดเลย อย่างที่สามของทานเล่นคือปอเปี๊ยะกุ้งสด อย่างที่สี่ของหนักจัดเต็ม ยำวุ้นเส้นทะเล สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล หมูกระเทียมกับไข่เจียว ยำวุ้นเส้นทะเลนี่คือซีดจนผมสะดุ้ง แต่สะดุ้งแบบมีความสุขนะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนี่คือเครื่องแน่น เครื่องแรง กินแล้วรู้สึกว่าความเผ็ดช่วย burn แคลอรี่ ซึ่งก็ไม่ช่วยเลยครับ ผมยังอ้วนเท่าเดิม เป็นบรรยากาศที่แบบ feel good มาก ๆ จนผมนั่งอยู่ตรงนั้นจนลืมไปเลยว่าตัวเองยังต้องกลับบ้านนะ และถ้าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกหิว ขอให้กดติดตามไว้เลย เพราะคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปทรมานท้องอีกเช่นเคย วันนี้ลาไปพร้อมดอกทานตะวันนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย